หมาน้อยของฉัน ลูกชายของฉัน น่ารักจังเลยไหนสวัสดีครับก่อนลูก หอมสวัสดี อร่อยแน่นอน
มันยังไม่คมเฉยถ้าคมก็จะ ไม่มีความคมเลย เนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย ซื้อมาลูกเริ่มจะกินอะไรหมดนอกจากเอาไปผัดใส่ไข่
โอ้เดี๋ยวลูกกินก็ไม่พอ ไหนสวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย
หมาบอกกว่าที่ได้กูก็
<laughs>
เอาไปออกมาวัดแล้ว
หันทางนี้ก่อน <laughs> สวัสดีครับก่อน วันนี้อยู่ที่ไหน วันนี้แม่เล็กอยู่ที่บ้านนะคะ พ่อเอ๋กำลังทำ ฟักทองแกงบวช ฟักทองแกงบวชฝีมือพ่อเอ๋อ่ะ ไหนสวัสดีก่อน น้องหอมนี่หอมครับ หอมครับ ลูกสาวแม่เล็ก เอ้ยลูกชายแม่เล็กเนี่ย มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยว วันนี้เราจะกินฟักทองแกงบวชฝีมือพ่อเอ๋กัน แม่ตั้งใจ จริงนะเนี่ยตั้งใจจริงๆ
ชิ้นใหญ่มันชิ้นใหญ่เดี๋ยวมันต้มนาน
เอ๋ถนัดซ้ายอ่ะ
ชิ้นบางๆก็จะได้สุกไวๆ
เอ๋ถนัดซ้ายเวลาทำเหมือนมีดจะเอามือ
ชิ้นบางๆมันจะได้สุกไวๆ ชิ้นหนามันสุกช้า
วันนี้บรรยากาศบ้านแม่เล็กก็แดด แดดเปรี้ยงๆร้อนๆวันนี้ น่าจะ37-38 องศาขึ้นไป ร้อนมาก หอมผู้น่ารักของยะของแม่นี่อ๋อน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะมุดไปไหนล่ะเนี่ยสวัสดีครับก่อน เดี๋ยวหาวอีกแล้ว หาวอีกแล้ว น้องหอมง่วงนอนเหรอ เดี๋ยวรอกินแกงบวชด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพ่อเอกก็ทำเดี๋ยวไป ออกเสร็จแล้วเอาไปแกงบวชนะคะ เดี๋ยวรอกินแกงบวชด้วยกันนะก่อนเอาไปล้างก่อนนะคะ เอาไปล้างเหรอพ่อ
ไม่ต้องล้างมันอยู่ข้างในสะอาดอยู่แล้ว
อ้าวเหรออ้าว
ล้างทำไมอ่ะ
นึกว่าไปล้างเดี๋ยวจะล้างรอ <laughs> นี่จานเบอร์เริ่ม ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยนะเนี่ยแค่ครึ่งลูกครึ่งของครึ่ง ไปเยอะมากลูกใหญ่ เทลงไปเลยนี่
ค่อยๆมันกระเด็นเนาะ เดี๋ยวมันก็ยุบ
แกงบวกบะอึนะคะแกงบวช <laughs> ฟักทอง <laughs> นี่ เข้าใจว่าตั้งกะทิให้เดือดแล้วค่อยใส่ไม่ต้องเดือดนะคะใส่เลย อันนี้สูตรเรากินเองสูตรพ่อเอ๋ ทำกินเองที่บ้านโลก นี่เอาให้ดูผักสวนครัวผักสวนครัวน้อยๆ ผักสวนครัวน้อยๆ
อันนี้คืออะไรเขาขายมันเกลือป่ะเนี่ยเกลือเหรอ
อันนั้นเกลือพอ
เดี๋ยวจะใส่เกลือไม่ใช่หรอ ใส่เกลือหน่อยนึง
อันนี้ต้นกะเพรา ต้นโหระพา ต้นโหระพาต้นนี้นะคะทุกคน แม่เล็กไม่ได้ใช้เม็ดปลูกนะเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ใช้เม็ดปลูกนะแต่งามงามนี่หักกิ่งไปแช่น้ำก่อนนะคะ หักกิ่งแช่น้ำไว้แล้วพอรากงอกแล้วก็เอาลงดินนะคะเนี้ย พอโตขึ้นมางามงาม ไม่ต้องเอาเม็ดหว่านเม็ดนะคะอันนี้หักกิ่งแล้วก็ปักไว้ชำไว้ในน้ำ พอโตแล้วก็จะงามเลย ทำไมอ่ะ
ใส่ฝาก็เงียบเงียบไว้มันยังไม่เดือดเลย ให้มันเดือดพล่านก่อน
โอ้ยกลิ่นหอมมาแล้ว
ให้มันเดือดพล่านก่อนกะทินะกะทิมันหอม
เอาอะไรมาคนดูหน่อยดิพ่อ
กะทิมันหอม
เมื่อกี้มันหอมฟักทองมันก็หอมอุ้ยสีได้เลยนี่ฟักทองเป็นตะมันเนาะ
ฟักทองมันฟักทอง
มันสีมันจัดสีมันแบบมันจะมันมากเลยเนี่ย ว้าว แกงบวชฟักทองไม่มีสูตรนะสูตรทำกินเอง สูตรตาเอ๋
ทำง่ายทำไม่ยากต้มน้ำเสร็จก็ใส่ก็จบแล้ว
แล้วบอกว่ารอน้ำรอให้ฟักทองสุกแล้วค่อยใส่น้ำตาลใช่ไหมสูตรเราเองนะ
ไม่มีอะไรพิเศษ
ฟิวเห็นหมาน้อยของฉัน หมาน้อยของฉันลูกชายของฉันน่ารักจังเลยไหนสวัสดีครับก่อนลูก หอมสวัสดีก่อนน้องหอมสวัสดีลูกว้า หอมอายุเท่าไหร่ สวัสดี สวัสดี นี่ <laughs>
เขียวชวนชิม
เคลชวนชิม เสร็จแล้วนะคะพ่อเอ๋แอบใส่น้ำตาลก่อนนี่น่ากินไหมอุ้ยทำไมเละอ่ะ
จะ
ฮะ
ไม่เละหรอกเดี๋ยวคนมันดิ
เละไหม
ตักกินเลยสุกพอดี อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน อร่อยแน่นอน
ไปซื้อก็กินนะ
ไม่กล้ากินฝีมือตัวเองใช่ไหม
กินแล้ว
อร่อยไหม
มันร้อนอร่อย
ดีไหมดีไหม
ฟักทองอร่อย
ฟักทองมัน โอ้ยฟักทองมันสีมันเหลืองมันได้เลยนะฟักทองมันแก่จัดนะ โอ้ย กินมันก็อร่อยนะ แต่ว่ามันร้อน มันร้อน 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 มองไปเป็นกินกับบรรยากาศแดดจ้าๆแม่เล็กตากธูปอยู่กลางลานนู้นนะ